เขาถูกไล่ออกจากบ้านเก่าอย่างไร้ความปราณี แต่ใครจะคิดว่าแค่หนึ่งชั่วโมงต่อมา ทุกอย่างจะพลิกกลับอย่างไม่น่าเชื่อ และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นจะทำให้คุณตะลึง ติดตามเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความพยายามความล้มเหลว และการลุกขึ้นสู้ เขาจะสามารถสร้างชีวิตใหม่ได้จริงหรือไม่ คลิกดูตอนนี้ แล้วคุณจะไม่อยากพลาดสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนท้าย ถูกบ้านเมียเก่าไล่เหมือนขอทานหนึ่งชั่วโมงต่อมาขบวนรถหรูมารับทำเอาพวกเขาสำนึกผิดแทบไม่ทัน ฝนตกปรอยๆท้องฟ้าหม่นหมองราวกับบอกลางร้าย เขายืนอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่งเสื้อผ้าเปียกโชกแนบตัว ลมหนาวพัดวูบผ่านทำให้เขาสถานไปทั้งร่าง เสียงประตูเหล็กกระแทกปิดอย่างแรง หญิงวัยกลางคนในชุดผ้าไหมหรูตะโกนออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นชา ไม่มีอะไรเหลือให้แกอีกแล้วออกไปจากที่นี่ เขายกมือไหว้น้ำตาคลอเบ้า แต่สิ่งที่ได้ตอบกลับมาคือเสียงหัวเราะเยาะเย้ย ลูกชายตัวเล็กของเขาโผล่หน้ามาดูก่อนจะถูกดึงหายกลับเข้าไป เขาก้มหน้าลงมองรองเท้าเก่าที่เปื้อนโคลน ถนนหน้าบ้านเต็มไปด้วยน้ำขังเงาสะท้อนของเขาดูเหมือนคนไร้บ้าน ผู้คนที่เดินผ่านมองเขาด้วยสายตาแปลกประหลาด รถมอเตอร์ไซค์เก่าๆขี่ผ่าน และพ่นน้ำใส่เขาเต็มตัว เขาไม่หลบไม่เอ่ยอะไร เพียงแค่นั่งลงที่ขอบฟุตบาทมือสั่นเล็กน้อยเพราะความเย็น กลิ่นหอมของข้าวผัดจากร้านริมถนนทำให้ท้องเขาร้อง เขาหยิบเหรียญ2-3 บาทในกระเป๋า แต่เจ้าของร้านกลับส่ายหน้าบอกว่าไม่พอซื้อแม้แต่ไข่ดาว เขาหัวเราะเบาๆทั้งที่ไม่มีอะไรตลก เวลาผ่านไปช้าๆเสียงนาฬิกาบนหอระฆังดังตีหนึ่งครั้งหนึ่งชั่วโมงแห่งความอับอาย และโดดเดี่ยวผ่านไปอย่างทรมาน ทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นจากปลายถนน ไฟหน้ารถส่องแสงวาบมาจนแสบตา เขาหยีตามองไปยังขบวนรถสีดำเงาวับที่แล่นเข้ามาช้า ฮ่าฮ่ารถโรลรอยคันหนึ่งจอดเทียบตรงหน้าเขา ประตูเปิดอัตโนมัติเบาะภายในหุ้มหนังแท้อย่างหรูหรา ชายในชุดสูทสีดำก้าวลงมาก่อนจะโค้งให้เขาอย่างสุภาพ ขอโทษครับคุณพีระนายใหญ่ให้ผมมารับ เสียงนั้นนุ่มนวลแต่หนักแน่น ผู้คนรอบข้างเริ่มหันมามอง สายตาจากที่เคยดูถูกกลายเป็นตะลึง ภรรยาเก่าของเขาโผล่ออกมาจากบ้านดวงตาเบิกกว้าง ลูกชายยืนอยู่ข้างหลังจ้องมองด้วยความสงสัย เขายืนขึ้นช้าๆปัดฝุ่นออกจากเสื้อผ้า ไม่พูดอะไร สายตาของเขาสงบนิ่งแต่เต็มไปด้วยความหมาย ทุกย่างก้าวที่เขาเดินเข้าไปในรถ เหมือนเสียงตบหน้าคนที่เคยผลักไสเขาอย่างไร้หัวใจ ขณะที่ประตูรถปิดลงเสียงแอร์เย็นๆกระทบใบหน้า เขาหลับตาสูดหายใจเข้าลึก ฮ่าฮ่ากลิ่นหอมของเครื่องหนังใหม่ เสียงเพลงคลาสสิกเบา ฮ่าฮ่าและเบาะนุ่มที่โอบร่างเขาไว้ ทุกสัมผัสแตกต่างจากเมื่อชั่วโมงก่อนอย่างสิ้นเชิง เสียงล้อรถเคลื่อนตัวช้าๆทิ้งภาพบ้านหลังนั้นไว้เบื้องหลัง เขาไม่หันกลับไปมอง แต่สัมผัสได้ถึงสายตาหลายคู่ที่ยังจับจ้องอยู่ ชายในชุดสูทยื่นผ้าเช็ดตัวผืนใหม่ให้ เขารับไว้เงียบเงียบซับหน้าที่เปียกฝนและน้ำตา มือของเขายังคงสั่น แต่หัวใจกลับสงบนิ่งนายใหญ่รอคุณอยู่ที่คฤหาสน์ครับ เสียงจากหน้ารถพูดขึ้นผ่านไมค์เขาพยักหน้าช้า ฮ่าฮ่านอกหน้าต่างเมืองทั้งเมืองดูเหมือนเปลี่ยนสี ไฟถนนระยิบระยับเหมือนดาวในยามค่ำคืน เสียงฝนที่เคยโหดร้ายบัดนี้กลายเป็นเพียงจังหวะขับกล่อมเบา ฮ่าฮ่ารถขบวนหน้าที่ยังคงเคลื่อนอย่างสง่างาม เหมือนราชาเดินทางกลับสู่บัลลังก์และเขาคือผู้ครองมัน ความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นมาในหัว วันที่เขาไม่มีอะไรนอกจากความตั้งใจ วันที่เขาถูกหัวเราะเยาะถูกปฏิเสธทุกโอกาส แต่เขาไม่ยอมแพ้ เขาเงียบแต่เขาเดินต่อ จนวันที่คนทั้งเมืองต้องหันกลับมามองเขา โทรศัพท์บนรถดังขึ้น เสียงจากปลายสายเอ่ยอย่างอบอุ่น ยินดีต้อนรับกลับบ้านครับท่านพีระ เขาหลับตายิ้มบาง ฮ่าฮ่าไม่ได้เพราะความสะใจ แต่เพราะเขารู้ว่าทุกก้าวที่เจ็บปวดนั้นไม่สูญเปล่า ไฟในรถส่องสว่างอ่อน ฮ่าฮ่าเขามองเงาสะท้อนของตัวเองในกระจกตรงหน้า ใบหน้าที่เคยอิดโรยบัดนี้เปี่ยมด้วยพลังแห่งศักดิ์ศรี ขบวนรถเลี้ยวเข้าสู่ทางส่วนตัว สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นสนสูงชะลูด แสงไฟแต่งแต้มไปตลอดแนวคล้ายทางเดินสู่ปราสาท ประตูเหล็กอัตโนมัติเปิดออกอย่างเงียบงัน เบื้องหน้าเป็นคฤหาสน์หินอ่อนขนาดใหญ่ ระเบียงกว้างเสาหินสลักอย่างประณีต คนรับใช้นับสิบแต่งกายเรียบร้อยยืนเรียงแถวรอต้อนรับ เมื่อรถจอดสนิทชายชุดสูทเปิดประตูให้ เขาก้าวลงอย่างมั่นคง เสียงฝีเท้าแตะพื้นหินอ่อนดังกังวาน ผู้จัดการประจำคฤหาสน์เดินเข้ามาหาก้มศีรษะต่ำ ทุกอย่างพร้อมแล้ว ครับห้องประชุมถูกตั้งค่าไว้ตามคำสั่ง เขาพยักหน้าก่อนจะเดินผ่านประตูไม้โอกอบานใหญ่ กลิ่นหอมของไม้และกลิ่นน้ำหอมจากดอกไม้สดแตะจมูก โคมไฟระย้าขนาดใหญ่เหนือหัวเปล่งแสงอุ่น เขาเดินเข้าไปในห้องทำงาน รูปภาพเก่าๆของเขาในวัยหนุ่มยังติดอยู่บนผนัง มองดูเหมือนอีกชีวิตหนึ่ง บนโต๊ะไม้สักมีแฟ้มเอกสารวางเรียงราย เขาหยิบแฟ้มสีดำขึ้นมาเปิดดูอย่างตั้งใจ เป็นรายงานจากบริษัทในเครือสามแห่งในต่างประเทศ ประตูเปิดออกอีกครั้ง เลขาสาวเดินเข้ามาส่งโน้ตสั้น ฮ่าฮ่าภรรยาเก่าโทรมาขอพบข้าเธอรออยู่ที่หน้าคฤหาสน์ขนึ่งไปครู่หนึ่ง แววตาไม่บ่งบอกความรู้สึกใด เขาวางโน้ตลงบนโต๊ะลุกขึ้นยืนช้า ฮ่าฮ่าเสียงรองเท้าหนังแตะพื้นดังเป็นจังหวะ เขาเดินตรงไปยังหน้าคฤหาสน์ฝนหยุดตกแล้ว แต่พื้นยังชื้นและเย็น ที่หน้าบ้านหญิงที่เคยไล่เขายืนรอด้วยสายตาววร มือที่เคยผลักเขาบัดนี้ยกขึ้นไหว้ ริมฝีปากเธอสั่นเล็กน้อย เขายืนนิ่งมองเธอด้วยสายตาเรียบเฉย ก่อนจะเอ่ยประโยคหนึ่งออกมาช้าๆ ชัดเจน ประโยคที่ทำให้เธอหน้าซีดราวกับถูกฟ้าผ่าใจกลางอก วันนี้เธอเห็นฉันเพราะรถพวกนี้ เสียงของเขาราบเรียบแต่ก้องกังวานในความเงียบ แต่วันนั้นเธอมองไม่เห็นฉันเลย หญิงตรงหน้าเบิกตากว้าง ริมฝีปากอ้าค้างแต่ไม่มีเสียงใดหลุดออก เขามองเธออย่างสงบนิ่ง ลมหายใจของเธอเริ่มติดขัด มือที่ไหว้ลดลงช้าๆอย่างอับอาย ลูกชายของเขาโผล่ออกมาจากรถอีกคันที่จอดใกล้ ฮ่าฮ่าดวงตาใสๆจ้องมองมาที่เขา เขาก้มลงย่อตัวยื่นมือออกไป มาหาพ่อสิ เด็กชายลังเลก่อนจะวิ่งเข้ามากอดเขาแน่น เขาหลับตาลงสูดกลิ่นจากเส้นผมของลูก กลิ่นเด็กน้อยอุ่นๆทำให้หัวใจเขาสั่นไหว ผู้คนที่เคยหัวเราะเยาะเมื่อชั่วโมงก่อน ตอนนี้ยืนมองด้วยใบหน้าเปลี่ยนสี เสียงใครบางคนกระซิบเบา ฮ่าฮ่าเขาคือท่านพีระเจ้าของเครือธุรกิจยักษ์ใหญ่นั่นเอง เธอคนนั้นยังยืนอยู่ที่เดิม ใบหน้าซีดเผือดมือกำชายกระโปรงแน่น เขาลุกขึ้นอุ้มลูกชายไว้ในอ้อมแขน สายตาสุดท้ายที่เขามองเธอ ไม่ได้เต็มไปด้วยความโกรธ แต่คือความว่างเปล่าที่เย็นเยือกกว่าไฟแค้น รถอีกคันเปิดประตูรอ คนขับโค้งให้พร้อม เขาก้าวเข้าไปพร้อมลูกชาย ก่อนประตูจะปิดลงช้าๆด้วยเสียงกลไกที่แน่นหนา ทิ้งเธอไว้กับความเงียบ และความทรงจำที่ไม่อาจย้อนกลับไปได้อีก ภายในรถอบอุ่นและเงียบสงบ เด็กชายซุกตัวในอ้อมแขนของเขา ดวงตากลมโตเงยมองอย่างไร้เดียงสา พ่อเสียงเล็กเอ่ยเบา ฮ่าฮ่าเราจะกลับบ้านเหรอ เขายิ้มพลางลูบศีรษะลูกเบา ฮ่าฮ่าใช่ลูกบ้านของเราจริงๆ รถเคลื่อนออกจากบริเวณช้า ฮ่าฮ่าเสียงล้อบดไปบนทางหินที่เปียกน้ำฝน แสงจากคฤหาสน์ค่อยๆห่างออกไปทางด้านหลัง หญิงที่ยืนอยู่หน้าบ้านยังคงไม่ขยับ น้ำตาไหลช้าๆบนใบหน้าที่เคยถือดี เธอไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งจะต้องยืนอยู่ในจุดนี้ จุดที่คนที่เคยดูแคลน กลับกลายเป็นคนที่สูงเกินจะเอื้อมถึง แม้แต่คำขอโทษ เธอก็ยังไม่กล้าพูดออกไป ในรถเขานั่งนิ่ง มองลูกที่กำลังหลับตาพิงอกเขา ความอบอุ่นเล็กๆทำให้หัวใจเขาเต้นชัดเจน เขาไม่พูดถึงอดีตอีก ไม่พูดถึงความเจ็บปวดหรือคำดูถูก เพราะทุกอย่างมันถูกทิ้งไว้ที่หน้าบ้านหลังนั้นแล้ว เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ท่านพีระครับสื่อหลายเจ้ารอสัมภาษณ์ที่สำนักงานใหญ่ เขามองหน้าต่างที่มีละอองฝนเกาะเป็นสาย ก่อนตอบกลับไปช้าๆด้วยน้ำเสียงหนักแน่น บอกพวกเขาว่า ตอนนี้ฉันมีเรื่องสำคัญกว่าต้องทำ เลขาปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนตอบกลับด้วยน้ำเสียงเคารพ รับทราบค่ะท่าน เขาวางสายมองลูกชายที่ยังหลับสนิท เสียงหายใจสม่ำเสมอเสียงเดียวในรถ เป็นเสียงที่ปลอบโยนเขายิ่งกว่าคำใด ฮ่าฮ่ารถขับผ่านเมืองยามค่ำ แสงไฟตามถนนส่องว่าผ่านกระจกเป็นจังหวะ เหมือนทุกภาพเคลื่อนไปอย่างเชื่องช้า เขาย้อนคิดถึงวันแรกที่เริ่มต้น ห้องเช่าแคบๆโต๊ะไม้เก่า และบะหมี่ซองหนึ่งถุง ไม่มีใครเชื่อเขาไม่มีใครยื่นมือให้ แต่เขาเชื่อตัวเอง แม้ต้องกัดฟันแม้ต้องล้มหลายครั้ง เขาก็ยังลุกขึ้น เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เป็นหมายเลขส่วนตัว เขาหยิบมันขึ้นมากดรับสาย พีระเสียงแผ่วๆจากปลายสายคุ้นเคยทันที เป็นเธอภรรยาเก่าของเขา ฉันแค่อยากขอโทษ เขาเงียบ ปล่อยให้ความเงียบทำหน้าที่ของมัน ก่อนจะตอบกลับไปเบาๆแต่ชัดเจน คำขอโทษไม่มีค่าถ้ามาช้าเกินไป ปลายสายเงียบไป ไม่มีเสียงสะอื้นไม่มีคำใดโต้กลับ เขากดตัดสายวางโทรศัพท์ลงข้างตัว สายตาเขาหันกลับไปมองลูกอีกครั้ง ในอ้อมแขนนี้คืออนาคตไม่ใช่อดีต และเขาจะไม่มีวันยอมให้ใครพรากมันไปอีก รถกำลังจะเลี้ยวเข้าสู่ประตูบ้านหลังใหม่ ไม่ใช่คฤหาสน์ใหญ่โต แต่เป็นบ้านหลังเล็กๆที่เขาสร้างไว้เพื่อเขาและลูก บ้านที่ไม่มีใครถูกไล่ บ้านที่เต็มไปด้วยความรัก และจุดเริ่มต้นของชีวิตบทใหม่ ประตูรั้วเลื่อนเปิดออกอย่างช้า ฮ่าฮ่าไฟทางเดินเปิดตามเซ็นเซอร์ไล่เป็นจังหวะ สวนหน้าบ้านปลูกไม้ดอกเรียงเป็นแถวสีสันอ่อนตา เสียงล้อรถสัมผัสพื้นหินกรวด ลมหายใจของเขาลึกขึ้นเล็กน้อย เป็นลมหายใจของคนที่กลับถึงที่ที่ควรเป็นของตัวเอง รถจอดสนิท เขาเปิดประตูลงมาอุ้มลูกชายแนบ่อ แสงไฟอุ่นจากระเบียงหน้าบ้านทำให้ทุกอย่างดูสงบ เสียงจิ้งหรีดร้องเบา ฮ่าฮ่าลมเย็นพัดผ่านแซมด้วยกลิ่นดินชื้นหลังฝน เขาก้าวขึ้นบันไดไม้ทีละขั้นช้าๆและมั่นคง มือข้างหนึ่งเปิดประตูบ้าน กลิ่นไม้สดจากพื้นปาเก้แตะจมูกทันที ภาพวาดของเขากับลูกที่แขวนอยู่บนผนังต้อนรับด้วยความเงียบงาม เขาวางลูกลงบนโซฟานุ่ม ฮ่าฮ่าคลุมผ้าห่มไว้ให้เรียบร้อย ดวงตาของเด็กชายยังคงปิดสนิทรอยยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้าเล็ก ฮ่าฮ่าเขายืนนิ่งอยู่ข้างโซฟา มองดูเงาของทั้งสองคนสะท้อนในกระจกฝาผนัง ชายผู้เคยถูกผลักไสกับเด็กน้อยที่คือเหตุผลของทุกก้าวเดิน เสียงจากเครื่องทำความร้อนเริ่มทำงาน บ้านทั้งหลังอบอุ่นด้วยอุณหภูมิที่เขาตั้งใจเลือก แต่อบอุ่นยิ่งกว่าคือความรู้สึกในใจของเขาเอง เขาเดินไปหยิบผ้าขนหนู เช็ดผมให้ลูกอย่างแผ่วเบา ก่อนจะนั่งลงข้างๆหลับตาเอนหัวพิงเบาะแผ่นหลังพิงความเหนื่อยล้า แต่หัวใจพิงความสำเร็จ และในความเงียบสงบของค่ำคืนนั้น ไม่มีเสียงหัวเราะเยาะ ไม่มีคำดูแคลน มีเพียงลมหายใจของพ่อกับลูก ที่ดังพร้อมกันในบ้านที่เป็นของเขาจริง ฮ่าฮ่าเวลาผ่านไปช้า ฮ่าฮ่าแสงไฟในบ้านส่องสลัวพอให้มองเห็นทุกมุม เขายังคงนั่งนิ่งรู้สึกถึงน้ำหนักอุ่นของมือเล็กๆที่จับชายเสื้อไว้ ดวงตาเล็กๆค่อยๆลืมขึ้น เด็กชายกระพริบตาสองสามครั้งแล้วมองหน้าเขา พ่อที่นี่คือบ้านเราใช่ไหม เขาพยักหน้า เสียงที่เปล่งออกมานุ่มลึกแต่มั่นคง ใช่ลูก บ้านของเราที่ไม่มีใครไล่เราได้อีกแล้ว เด็กชายยิ้ม ยิ้มที่ไร้รอยแผลจากอดีตยิ้มที่บริสุทธิ์ เขามองยิ้มนั้นเหมือนสมบัติล้ำค่าที่สุดในชีวิต เขาลุกขึ้นเดินไปเปิดม่านหน้าต่าง แสงไฟจากถนนนอกบ้านยังส่องลอดเข้ามา เงาต้นไม้พาดผ่านผนังเหมือนภาพวาด ในหัวของเขาไม่ได้คิดถึงคำดูถูกอีก ไม่ได้คิดถึงสายตาเย้ยหยัน หรือประโยคที่แทงใจ เขาคิดถึงแค่พรุ่งนี้เช้า เช้าที่เขาจะทำอาหารให้ลูกเอง เช้าที่เสียงหัวเราะของเด็กจะกลบความเงียบของบ้าน เช้าที่เขาไม่ต้องหลบฝนไม่มีประตูปิดใส่หน้า เขาหันกลับมามองลูกอีกครั้ง เด็กชายหลับไปอีกหน คราวนี้ไม่มีฝันร้ายไม่มีเสียงไล่ตะเพิดไม่มีน้ำตา เขาหยิบผ้าห่มอีกผืนมาคลุมให้ ก่อนจะนั่งลงข้างๆเงียบ ฮ่าฮ่าสายตาแน่วแน่มองไปยังอนาคตที่เขาสร้างเองกับมือ และในความเงียบนั้นเอง เสียงหนึ่งจากใจเขาดังขึ้นชัดเจน ไม่มีใคร ไม่มีอีกแล้ว ที่จะทำให้ลูกของฉันต้องรู้สึกต่ำต้อย เขาพูดประโยคนั้นกับตัวเองในใจ แต่รู้สึกเหมือนทั้งโลกได้รับรู้ เหมือนจักรวาลเงียบลง เพื่อให้คำสาบานนี้หนักแน่นยิ่งขึ้น สายลมพัดผ่านหน้าต่างเบา ฮ่าฮ่ากลิ่นดอกไม้จากสวนลอยเข้ามาแตะจมูก เขาหลับตาชั่วครู่ซึมซับทุกสิ่งรอบตัว ไม่มีเสียงรถหรูไม่มีแฟลชจากกล้อง ไม่มีคำยกยอจากใคร มีเพียงหัวใจที่เต้นด้วยจังหวะแห่งความสงบ เขาเปิดลิ้นชักโต๊ะข้างโซฟา หยิบสมุดบันทึกเก่าขึ้นมาเล่มหนึ่ง ปกหนังสีดำขอบมุมสึกหรอ เขาเปิดไปหน้าสุดท้าย หน้าที่เขาเคยเขียนไว้เมื่อหลายปีก่อน บรรทัดสุดท้ายคือคำว่าสักวัน ฉันจะไม่เป็นภาระใคร เขาหยิบปากกาขึ้นมา มือที่เคยสั่นจากความเหนื่อยล้าในวันเก่า วันนี้มั่นคงและหนักแน่น เขาเขียนเพิ่มใต้บรรทัดเดิม วันนี้ฉันคือที่พึ่งของลูก แล้วเขาก็วางปากกาลง ปิดสมุดอย่างแผ่วเบา ราวกับปิดประตูอดีตลงอย่างสมบูรณ์ เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กติ๊กในความเงียบ เขาเอนหลังพิงโซฟา ดวงตาจับจ้องเพดานเหนือหัว ไม่ใช่เพดานของห้องเช่าคับแคบอีกต่อไป แต่มันคือเพดานของบ้าน บ้านที่เขาสร้างจากน้ำตาความพยายาม และความรักทั้งชีวิต เสียงนาฬิกายังคงติ๊กตามจังหวะที่ไม่เคยหยุด เขาหลับตาอีกครั้งปล่อยตัวเองให้ล่องลอยไปในความคิด ภาพของบ้านหลังนี้ เต็มไปด้วยความทรงจำที่เขาไม่เคยลืม ดวงดาวที่ส่องอยู่บนท้องฟ้ายามค่ำคืน เหมือนจะพูดกับเขาว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตมันเป็นไปได้ แม้จะต้องผ่านความมืดมิดมายาวนาน เขาหันกลับมามองลูกชายที่หลับสนิทอยู่ข้างกาย เสียงหายใจของลูกยังคงอบอุ่น ทำให้เขามั่นใจว่าเขาไม่เคยผิดพลาดที่ต่อสู้จนถึงวันนี้ เขาไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบ แต่สิ่งที่เขามีคือความมุ่งมั่นที่จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น เพื่อให้ลูกมีชีวิตที่ไม่ต้องทนทุกข์เหมือนเขาในวันนั้น ในขณะที่ความมืดของคืนเริ่มค่อยๆล่วงเลยไป เขารู้สึกถึงการเริ่มต้นใหม่ เหมือนเช้าที่จะมาถึงเร็วๆนี้ เขากอดลูกแน่นขึ้นอีกนิด สัมผัสอุ่นจากร่างเล็กๆทำให้เขารู้สึกถึงการปกป้อง การเป็นพ่อที่แท้จริง เขาไม่ได้หวังว่าจะได้รับคำชมจากใคร ไม่ต้องการความยกย่องจากโลกภายนอก สิ่งเดียวที่เขาต้องการคือทำให้ลูกได้เห็นว่าพ่อของเขา คือคนที่ต่อสู้เพื่ออนาคตที่ดีให้กับเขา และในที่สุดเขาก็รู้ว่าทุกอย่างที่เขาผ่านมา มันไม่ได้สูญเปล่า มันคือส่วนหนึ่งของการเติบโต ส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่เขาจะเล่าต่อไปให้ลูกฟัง โดยไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครมาคอยทุบตี เขาเชื่อแล้วว่า วันหนึ่งลูกของเขาจะมองกลับไป และรู้สึกภูมิใจที่มีพ่อคนนี้ คืนเงียบสงบไม่มีเสียงอะไรนอกจากลมหายใจของเขาและลูก ทุกอย่างในบ้านนี้ยังคงอยู่ในความเรียบง่าย แต่ความเรียบง่ายนี้เต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้ง เขารู้ว่าการเดินทางของเขายังไม่สิ้นสุด แต่ทุกย่างก้าวจากนี้จะเต็มไปด้วยความมั่นคง และเขาไม่กลัวอีกต่อไป เขามองไปยังนาฬิกาที่ยังคงเดินไปตามเวลาของมัน สายนาฬิกากระตุกเล็กน้อยบ่งบอกถึงเวลาที่ไม่เคยหยุด แต่เขารู้ว่าเขาได้ก้าวเข้าสู่โลกใหม่แล้ว ไม่ต้องหันกลับไปมองอดีตที่เคยทิ้งไว้ เขาเลือกที่จะมองไปข้างหน้า ไปข้างหน้าในทางที่ดีกว่า เขาหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาอีกครั้ง แสงจากโคมไฟอ่อนๆทำให้ทุกคำที่เขาเขียนมีความหมาย เขาเริ่มจดบันทึกใหม่ วันนี้ฉันจะไม่ยอมให้ความกลัวหยุดฉันอีก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันจะสู้เพื่อครอบครัวของฉัน เพื่ออนาคตที่ดีกว่า เพราะในที่สุดฉันก็ได้รู้ว่า บ้านที่แท้จริงไม่ใช่แค่ที่อยู่ แต่มันคือที่ที่เราให้ความรักความอบอุ่น และการปกป้องซึ่งกันและกัน เขาวางปากกาอย่างช้า ฮ่าฮ่า ก่อนจะยิ้มให้กับตัวเอง รู้ว่าเขาได้เริ่มต้นใหม่ในวันนี้ แล้วเขาก็หันไปมองลูกชายที่หลับอยู่ข้าง ฮ่าฮ่า ในห้องนี้ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและรัก เขามั่นใจว่าพรุ่งนี้เขาจะเป็นพ่อที่ดีที่สุดที่เคยมีมา และเขาจะทำให้แน่ใจว่าลูกชายของเขาจะเติบโตขึ้นในโลกที่ไม่เคยมีใครมาบั่นทอนความฝันของเขา ในบ้านที่ไม่มีการไล่ออกจากใครอีกต่อไป เขานั่งอยู่ในความเงียบสงบข้างเตียงลูก เสียงลมหายใจของเด็กน้อยดังสม่ำเสมอ เหมือนกับเสียงเพลงกล่อมยามค่ำคืน เขาหลับตาอีกครั้ง รู้สึกถึงความอุ่นที่ล้อมรอบตัวเขาและลูก และในวินาทีที่หลับตานั้น เขารู้สึกว่าเขาได้มาถึงจุดที่เขาต้องการแล้ว เขาไม่ได้ต้องการสมบัติหรือความร่ำรวย สิ่งที่เขาต้องการคือบ้านที่มีความรัก บ้านที่มีความหมาย บ้านที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนว่าทุกอย่างมันคุ้มค่า เขาหยิบผ้าห่มคลุมตัวลูกให้แน่นขึ้น แล้วหันกลับไปมองหน้าต่างอีกครั้ง แสงจันทร์ค่อยๆส่องผ่านม่านหน้าต่างลงมา เหมือนการเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยทนทุกข์ผ่านมา พรุ่งนี้เขาพึมพำกับตัวเอง พรุ่งนี้เราจะทำให้ดีกว่านี้ เสียงการเคลื่อนไหวในบ้านเล็กๆ กลับมาคืนสู่ความเงียบอีกครั้ง เขารู้สึกว่าเขาได้ปลดปล่อยตัวเองจากอดีต ทุกความเจ็บปวดทุกการถูกเหยียดหยาม มันถูกทิ้งไว้ที่ประตูบ้านหลังเก่า ทุกอย่างในวันนี้ มันคือชัยชนะที่แท้จริง ชัยชนะที่เขาได้มาด้วยความรักและความอดทน และที่สำคัญ ชัยชนะที่ทำให้เขามีความหวังสำหรับวันพรุ่งนี้ เขานั่งมองลูกชายด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความภูมิใจ แล้วหลับตาลงอีกครั้ง ในที่สุดเขาก็ได้พบกับที่ที่เขาต้องการที่สุด บ้านที่แท้จริง ที่ไม่มีใครสามารถพรากจากเขาไปได้ เขาหลับตาลงอย่างสงบ รู้สึกถึงความสงบที่เต็มไปด้วยความสุขในใจ แม้คืนนี้จะเป็นเพียงคืนหนึ่ง แต่สำหรับเขามันคือการเริ่มต้นใหม่ เวลาเดินไปอย่างช้า ฮ่าฮ่า เขาไม่ต้องรีบร้อนอีกต่อไป ทุกอย่างที่เคยแย่ทุกการพ่ายแพ้ มันกลายเป็นแค่ส่วนหนึ่งของอดีตที่เขาไม่ต้องหันกลับไปมอง ความเงียบในบ้านนี้เป็นเสียงที่เขาชอบ เสียงที่ทำให้เขารู้สึกปลอดภัย รู้สึกถึงการปกป้องลูกจากทุกสิ่งรอบตัว และรู้ว่าเขาจะไม่มีวันยอมให้ความเจ็บปวดจากอดีตกลับมาอีก แสงดาวที่ส่องผ่านหน้าต่างยังคงอยู่นอกบ้าน เขายิ้มให้กับตัวเองในความมืดนั้น ความยิ้มที่มาจากความเข้าใจว่าทุกสิ่งในชีวิตมันมีความหมาย เขานั่งอยู่ในห้องนั้น เงียบสงบพลางมองไปยังที่ว่างข้าง ฮ่าฮ่า ที่นั่งนั้นว่างเปล่า แต่เขารู้ว่าลูกของเขาจะเป็นคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นในอนาคต และเขาจะอยู่ข้างๆ ลูก เพื่อให้เขาเติบโตขึ้นเป็นคนที่แข็งแกร่ง และไม่กลัวอะไร พ่อจะอยู่ที่นี่ตลอดไป เขาพูดกับตัวเอง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปอีกเล็กน้อย เขาก็เอนตัวลงบนโซฟา และหลับไปในคืนที่เงียบสงบ ในบ้านที่เต็มไปด้วยความรักและความหวัง บ้านที่เขาสร้างขึ้นจากความพยายามทั้งหมด บ้านที่ไม่เคยมีใครไล่เขาออกไป และจะไม่มีวันมีใครทำให้เขาต้องเดินออกจากมันไปอีก เช้าวันใหม่มาถึงด้วยแสงแดดอ่อนๆที่ลอดผ่านม่านเข้ามาในห้อง เสียงนกกระจาบข้างนอกเริ่มร้องทักทายยามเช้า เขาค่อยๆลืมตาขึ้น มองไปที่ลูกชายที่ยังหลับอยู่ข้าง ฮ่าฮ่า ใบหน้าของเด็กน้อย เต็มไปด้วยความสงบและความไร้กังวล เขายิ้มให้กับความเงียบสงบที่อยู่รอบตัว วันนี้จะเป็นวันใหม่ วันแห่งความหวัง วันที่เขาจะพาลูกไปสร้างอนาคตที่เขาฝันถึง เขาลุกขึ้นจากโซฟา เดินไปหาครัวปรุงอาหารเช้าอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า แต่ละก้าวที่เขาก้าวไปในบ้านนี้ รู้สึกเหมือนกับการก้าวเข้าสู่การเริ่มต้นใหม่ ทุกอย่างมีความหมายมากขึ้น เขาทำอาหารเสร็จเรียบร้อย แล้วมานั่งที่โต๊ะอาหารข้างๆ ลูก เขาเงยหน้ามองไปรอบๆ บ้าน รู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไม่มีวันหาได้จากที่ไหน ในที่สุดเขาก็ได้สร้างสิ่งที่เขาต้องการที่สุด บ้านที่เต็มไปด้วยรักและความอบอุ่น บ้านที่เขาจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายมัน ลูกชายของเขาค่อยๆลืมตาขึ้น ยิ้มให้กับพ่ออย่างไร้กังวล เขายิ้มตอบลูกน้อยที่อยู่ข้าง ฮ่าฮ่า และรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะอยู่ที่นี่ เคียงข้างลูกไปจนตลอดชีวิต ในบ้านที่เป็นของเขาจริง ฮ่าฮ่า เป็นบ้านที่ไม่เคยมีใครไล่เขาออก และจะไม่มีวันมีใครทำให้เขาต้องออกจากที่นี่อีกต่อไป ทุกสิ่งในชีวิตมีค่า และเขาเพิ่งเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักความหวังและการเติบโต